วิทยุอ่ะมันพังไปนานแล้วค่ะ เสียงเพลงหมอลำที่ดังนี้มันมาจากใน YouTube ค่ะ ตลาดหน่อย เข้ากรุงเทพมาตั้งแต่พ.ศ. 2529 ค่ะ อายุน่าจะประมาณ 13 เข้ามาเพราะความจนค่ะ มาทำงานทั่วไปหลายอย่างเลย จนสุดท้ายก็ขายส้มตำ มาเปิดร้านอาหารอีสานที่กรุงเทพ เพราะว่าอย่างแรกคิดถึงบ้าน อยากทำอะไรที่ให้มันรู้สึกไม่ห่างไกลจากบ้านมาก ทุกครกทุกจานที่ทำออกไปมันทำให้ความรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้าน แล้วก็พอเห็นคนกินชอบทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ
คือเก่าเด้อ
คือเก่าเนาะ
จ้า
พี่อ้อย
พอๆกันหลายมือเลยเนาะความรู้สึกเหมือนเขาไม่ใช่ลูกค้าค่ะ
แซ่บๆคือเก่าเด้อ
เป็นเหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้อง พี่น้องชาวอีสานของเรามากกว่า ได้ละจ้า คนทางเดียวกันก็กินแบบเดียวกันเนาะจื้อรสชาติได้อยู่แล้วแหละเนี่ย ในกลุ่มแม่อ้อยส้มตำก็จะมีกลุ่มลูกค้านะคะ ค่ะ ก็จะมีทักไลน์ถามอาหาร จองโต๊ะประมาณนี้ค่ะ คนที่มากินทุกวันส่วนมากก็จะบอกว่าที่นี่เหมือนบ้านก็เลยมาได้ทุกวัน มีเหงา มีเหนื่อย ก็อยากกลับบ้าน แต่ก็ ด้วยภาระ เพราะเราคิดถึงคนข้างหลังค่ะ เลยทำให้เราต้องสู้ โชคดีที่มีทางบ้านพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ส่งใจมาช่วยค่ะ จนทำให้รอดถึงวันนี้ ให้ความสำคัญกับ ทางบ้านเป็นอย่างแรกค่ะ หาได้ก็ต้องคิดถึงทางบ้านก่อน พ่อแม่พี่น้องหลานจะยังไงได้เรียนหนังสือไหม อยู่นี่ก็คิดถึงคิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ด้วย เป็นห่วงทุกคนแหละ ก็คิดถึงนะคะ แต่พอเวลาเราไม่อยู่ คนทางนี้ก็จะถาม ร้านไม่เปิดไปไหน พอพี่ไม่อยู่อ่ะ ทางนี้เงียบ บรรยากาศทางบ้านไม่มีเลย <laughs> เราก็มานั่งคิด งั้นก็เปิดเปิดไปเถอะ เพราะยังไงเสียคนทางนี้ก็พี่น้องเราบ้านเราก็ เราเปิดเขาจะได้ไม่เหงาด้วย <laughs> อยู่ด้วยกัน
โทรศัพท์พี่ออยฝากมา พี่อ้อย
อีพ่ออีแม่เห็นข่อยบ่
เออ
อีน้าส่งมือถืออันใหม่ไปให้ ก็ไปว่ากันจะได้เห็นหน้ากัน มือถือที่พ่อมีทุกวันนี้มันก็เก่าเต็มทีแล้วอะค่ะ ขึ้นหอดเด้อ
เออ
ดีใจหลายได้เห็นหน้าพ่อ อยากร้องไห้ คิดถึง แม่บอก
บอกเป็นหยัง
เห็นแล้ว
อีหลาเป็นได้ไหน
ฮักบ่ ฮักหลายบ่
เราอยากเห็นหน้าเขา
ดีใจหลาย จะได้เห็นหน้ากันซุมื้อ
TrueMove H พัฒนาเครือข่าย 4G ที่ดีที่สุด ให้ครอบคลุมทุกตารางนิ้ว เพื่อเชื่อมต่อทุกความรู้สึก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม TrueMove H เครือข่ายที่หนึ่งในใจคุณ